สวัสดียามเช้าค่ะ เช้านี้มีฝนแล้วค่ะที่จันทบุรี จะได้หายร้อนสักทีเนาะ ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำมั่งก็ดีนะคะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อน อากาศร้อนจัดจะทำให้หลายๆคนเป็นโรคลมแดดได้ แต่วันนี้ที่จันทบุรี สดชื่นแล้วค่ะทุกคน หลังจากที่รอมานานเนาะ รอเป็นเดือนๆเลยค่ะ 3-4 เดือน เพิ่งจะมีฝนค่ะทุกคน เพิ่งจะมีฝนเช้านี้แหละ เมื่อก่อนมีก็เหมือนวิ่งผ่าน แต่วันเนี้ยมันไม่วิ่งผ่านค่ะทุกคน มันอยู่กับที่ มีฝนแล้วนะ อาจจะยังตกไม่แรงค่ะทุกคน แต่ว่ามีลมนะ เมื่อเช้าอะลมแรงแรง เมื่อเช้าอะลมแรงแล้วก็ยังมีฟ้าร้องด้วยค่ะทุกคน ฟ้าร้องหน่อยๆ แต่ก็ยังไม่แรง ถ้าแรงป้าจุ๊บก็จะไม่ขึ้น ไม่ทำคลิปแล้วจ้ะ เพราะก็กลัวฟ้าเหมือนกัน บรรยากาศค่ะทุกคน มืดตึ๊ดตื๋อ อันนี้ต้นกระเช้าสีดา ลูกเนี้ย ถ้ากลางคืนน่ะมันแกว่งแล้วมันเหมือนหลอนนะทุกคน ใครมาบ้านป้าจุ๊บ ถ้ากระเช้าสีดาหลอนเนี่ย แกว่งเนี่ยมันจะหลอน เหมือนเราโดนผีหลอกอะ บรรยากาศยามเช้าค่ะ มันมืดเนาะ นกก็หารังหาที่อยู่ มันก็คงคิดว่ามืดแล้วอะ กลับรังนะทุกคน ป้าจุ๊บถ่ายคลิปสั้นๆให้ดูนะคะว่าฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วค่ะ วันนี้เย็นชุ่มฉ่ำ มีความสุขในเทศกาลวันสงกรานต์กันนะคะทุกคน ขอบพระคุณที่แวะเข้ามารับชมคลิปให้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกท่าน ไปเที่ยวไหนมาไหนก็ระวังนะคะ ช่วงเนี้ย เทศกาลสงกรานต์บ้านเรารถเยอะ อารมณ์คนก็จะร้อนตามอากาศ ถ้าเกิดมีฝนอย่างนี้ก็ค่อยยังชั่วหน่อย ไปเที่ยวไหนมาไหนระวังนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ